สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Patcharadit ธัญรักษา อายุ เจ็ด ปี โรงเรียนเซนต์ดอมินิก วันนี้อยู่ในงาน มหามหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองห้าห้าสาม โดยภายในงาน มีนิเทศกาลต่างๆ ไว้มากมายและเพื่อนๆที่อยากลองมาเป็นนักข่าวรุ่นจิ๋วก็ขอเชิญมาพบกันได้ที่ บูธโลก ดิจิตอลตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ที่ไบ ไบเทคบางนา กิจกรรม ดีๆอย่างนี้ไม่ควรพลาดและอย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะครับ สวัสดีครับ